อันนี้ก่อนจะปิด เขาเรียกว่านะ ปิดเกาะ ไม่ใช่ ปิดสวนสาธารณะเกาะลอยศรีราชาเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภาพทะเลมุมเดิมนะจ๊ะ นี่เห็นไหมน้ำใสมาก แต่ว่าช่วงนี้ปิดแล้วเนื่องจากวิบวับ เราจะพาไปดูอะไร ค่อยๆดูนะว่ามันคืออะไรเนาะ น่าสงสารมากเลยแล้วตอนเนี้ย ปิดเกาะแล้วไม่รู้ว่าจะมีใครไปให้อาหารกินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะจ๊ะ สีสวยๆทั้งนั้นเลย แมวน้อยเนาะ นี่เห็นไหม เพราะว่าเขาไม่ให้เข้าไปแล้ว นี่ลูกๆมันนะจ๊ะ ตัวแม่ก็จะสีแบบสลิดนั่นเลยนะจ๊ะ แล้วก็จะหางขอด ดูสิสงสัยจะคลอดกันในนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะจ๊ะ ดูดูน่ารักมากเลยอะ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างไม่ได้ไปหาเลยเนาะ เนื่องจากว่าเขาไม่ให้เข้าไปใช้บริการหรือว่าเดินออกกำลังกายเนื่องจากวิบวับมาเยอะนะจ๊ะ เป็นพื้นที่สีแดง ดูสิ เนี่ยเขาอยู่ใกล้ๆกับทะเลเลยนะจ๊ะ เป็นซอกหินเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะจ๊ะ อย่ากดข้ามสปอนเซอร์เนาะ บ๊ายบาย